กลับสู่ Talking Thailand นะครับ เรื่องของปัญหาจากการฉีดวัคซีน
ครับ
มีคนตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามมากมายว่า ฉีดแล้วจะเป็นอะไร ฉีดแล้วจะมีลิ่มเลือดไหมฉีดแล้วจะเป็นอัมพาตจะเป็นจะตายไหม
อืม
ก็เป็นคำถามที่ประชาชนสามารถตั้งคำถามได้นะครับ แล้วก็เขาก็อยากรู้ก่อนที่เขาจะตัดสินใจไปฉีดวัคซีนนั่นคือ
อืม ครับ
มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเลือก
ฮะ
อืม
สิ่งเข้าไปอยู่ในร่างกาย ไม่ใช่ว่าเราอยู่ในประเทศที่รัฐบาลสั่งว่าคุณต้องไปฉีดวัคซีนเท่านั้นนะ
ฮะ
อืม
เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยว
มันก็จะมีการรายงานว่าพอไปฉีด
ใคร เขาไหน องค์กรบางองค์กรเขาบังคับไปแล้ว
ไม่ ถ้าไม่ฉีดผิดกฎหมายด้วยนะ บางจังหวัดเห็นยัง
ใช่ไหม
ล่ะเนี่ย
หรือคุณเชียนหรือคุณชวนบอกว่าทุกคนที่ทำงานในสภาต้องฉีดหมดยกเว้นสสกับสวนั่นเป็นใช้
บุรีรัมย์
ฮะ
สมัครใจแต่เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องฉีดหมด
อันนี้มันอารมณ์แคดดี้เลยปะ
เออประมาณนั้นนะฮะ
เดี๋ยว
ทุกคนเป็นแคดดี้ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้นะครับทางกระทรวง DES ครับเขาไปแจ้งความ
อ่า อ่า
จับผิดข่าวปลอมโควิดหาว่าเป็นข่าวปลอมนะครับ
อืม
เรื่องอะไรฮะ
ถนัดถนัด
เอออยากรู้เหมือนกัน
ก็เป็นกรณีนี่ครับกรณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของกระทรวง
อืม
DES ครับไปฟ้องผู้สื่อข่าวไทย PBS และผู้ใช้สื่อออนไลน์อีก2รายกรณีที่เผยแพร่ข่าวหญิงรายหนึ่งจังหวัดอุดรธานีแพ้วัคซีนซึ่งต่อมา
อืม
ตรวจสอบพบว่าเป็นข่าวปลอมนะครับโดยทางคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีกระทรวง
อืม
DES นะครับก็มอบหมายให้ผู้แทนเนี่ยของกระทรวงเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อผู้ใช้
อืม ครับ
Facebook แล้วก็ผู้ใช้ Twitter นะครับซึ่งเขาบอกว่าไม่มีข้อความครับที่ผู้หญิงรายหนึ่งโพสต์บอกว่ารับวัคซีนซีโนแวคจาก
ครับ
อืม
อุดรธานีเกิดผลข้างเคียงเป็นอาการชามีเลือดออกในสมอง
นะฮะโดยได้นำภาพผู้ป่วยรายหนึ่งที่โรงพยาบาลหนองม่วงจังหวัดลพบุรีที่มีอาการแพ้ยาผื่นแดงเต็มตัวมาเผยแพร่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดและได้มีการชี้แจงไปแล้วว่าไม่เป็นความจริง
อืม
ต่อมาได้มีผู้แชร์โพสต์ดังกล่าวนะครับก็มีการโพสต์อย่างกว้างขวางรวมทั้งผู้ใช้บัญชีโซเชียลมีเดียทั้ง3รายดังกล่าว นะฮะDES จึงตรวจสอบและแจ้งความต่อตำรวจ นะฮะ แล้วก็บอกว่าทั้ง3รายเขาก็ลบโพสต์ไปแล้วนะฮะและบางรายก็ได้โพสต์ขอโทษแล้วแต่จำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อเป็นกรณีนะครับสำหรับ ผู้ที่จะโพสต์หรือเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศกำลังต่อสู้กับโควิด -19 เป็นเรื่องความเป็นความตาย
อืม อืม อืมใช่สรุปง่ายๆว่าคนละพวกกันก็เอาให้เป็นเยี่ยงอย่าง
นะฮะ
และ
ถ้าพวกเดียวกันก็เป็นคนดี
นั่นแหละฮะ
นี่มันคือไปบี้ไทย PBS ไง
ถ้าผิดครั้งแรก อ่า
ไม่แต่ผมสงสัยอย่างนี้ฮะ
บี้ผู้ช่วยบก.ข่าวเช้าไทย PBS
กรณีนี้เขาลงผิดถูกไหมครับ
อืม
คุณก็ฟันไปแล้วไอ้ที่มันตายจริงอ่ะคุณจะไม่เอามาดูเอามาวิเคราะห์เอามาศึกษาอะไรกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ ไม่มีการตายไม่มีตายด้วยโรคอื่น
อ๋อไม่มี อ๋อ
ตายด้วยโรคอื่นก็เหมือนโควิดก็ตายด้วยโรคอื่นเท่านั้นแหละ
ใช่ก็เหมือนเอดส์มาก่อนไงเอดส์ตายที่ใครเขียนว่าตายด้วยเอดส์เนี่ยไม่มีฮะ
อ่า นะฮะ
ไม่มีนะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยทำไมไทย
อ่า
PBS จะเสนอข่าวผิดพลาดนะเดือนก่อนเนี่ยก็ไปเสนอข่าวที่ อินเดียเช่าเหมาลำหนีมาไทย
อ่าฮะ
และงวดนี้ก็ออกมาอีกสร้างความสับสนการกระทำผิด3ครั้งภายใน1 เดือนเนี่ยเป็นวิสัยที่ผิดปกติของไทย PBS
ครับ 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 อ่าก็ฝาก
ฮะ
ถ้าไม่มีการทำการตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะมีการกระทำผิดครั้งต่อไปเกิดขึ้นอีก
ครับ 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 ก็ช่วงนี้ก็เป็นวลีเด็ดของไทย PBS ไปนะครับคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะ
อะไรฮะ
นะฮะ
จริงๆก็ใช่มาตลอดนะไทย PBS เนี่ย
ไม่ไทย PBS ก็มีสองส่วน
ส่วนไหน
ส่วนรายงานธรรมดาอันเนี้ยไม่ค่อยถูกใจเขาแต่ส่วน
อ๋อ
อ่ะ
ที่ถ้าเชิญคนให้มาเชียร์เขาอ่ะหรือคนที่มาไม่ค่อยพูดวิจารณ์เขาเยอะอ่ะ
อ๋อ อันนั้นเขาชอบ
อันนั้นเขาชอบเขาจะดึงคนประมาณกลางๆไว้
อ่า
นะครับแต่นานๆก็จะหลุดอย่างผมไปบ้างพี่ศิโรตม์ไปบ้างอะไรเงี้ย
นะ
เออ
นานๆที
เพิ่งไปมาแล้วเป็นไงบ้าง
นะฮะ ผมอะฮะวันนี้ไม่ใช่ของเขาไม่ผมไม่ได้ไปที่ช่อง
รีบกลับเลยป่ะ อ๋อเหรอ
อ่า
อืมอืม
นะ
อืม
ไม่แต่ว่ากระทรวง DES นะครับมันไม่ใช่หน้าที่คุณหรือเปล่าที่จะมานั่งไล่จับผิดข่าวปลอมแบบนี้
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้มันอยู่ที่การให้คำนิยามเรื่องข่าวปลอมด้วยไอ้จับผิดเรื่องข่าวปลอมมันเรื่องหนึ่ง
เออ ไม่ ไม่แต่ว่าถ้าเกิดแบบนี้นะคุณจะต้อง ถ้าคุณคิดเรื่องโควิดเนี่ยนะตอนนี้มีปัญหาเรื่องวัคซีนคุณจะชอบมาโบยว่าเนี่ยมันเป็นเพราะสื่อมวลชนทำให้ความเข้าใจผิดเรื่องวัคซีนโควิด
ครับ ครับ
คุณจะมีหน้าที่เป็น platform enabler คือว่าทำไงก็ตามให้คนเข้าถึงการลงทะเบียนการฉีดวัคซีนคุณไม่ได้แสดงตัวตรงนั้นเลยว่า
อ่า ใช่ นะฮะ
ครับ
จะให้ประชาชนมาลงทะเบียนยังไงความ
อืม
ครับ
สับสนของการใช้ e-application หมอไม่พร้อมเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไง
อืม
ผมบอกตรงนะผมลงทะเบียนให้พ่อแม่ผมวันที่3ที่บอกว่าอัปเดตระบบแล้ว
อืม
นะฮะ
ลงทะเบียนจองได้แล้วผ่านไป5วันข้อมูลทั้งหมดหายหมดเลย
ครับ
เอ้าเหรอฮะพี่เก๋
ใช่ครับ
อืม
นี่ฮะแล้วไงฮะแล้วหมอพร้อมเป็นแอปของชลบุรีฮอสพิทอลอะไรทำไมแพลตฟอร์มงานนี้มันควรเป็นแพลตฟอร์มระดับประเทศ
อืม
DES คุณต้องเข้าไปดูหรือเปล่าคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
นะฮะก็คือ
อืม
เออ
ไล่จับคนอย่างเงี้ยแหละครับ
เอ อ
fake news ไปวันๆฮะ
เออ ใช่ไหม
เออ <coughs> นะฮะ
นะครับ
อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเราพูดถึงศักยภาพของหน่วยงานรัฐในการแก้โควิดอันนี้ก็มีความพยายามจากสำนักนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่จะแก้โควิดด้วยการสวดมนต์ฮะ
อืม อืม
อืม
ก็หน้าที่ใครหน้าที่มันไหมจะให้เขาไปทำอะไรอ่ะ
นะฮะ
อืม
ฮะ
ก็คนก็ตั้งคำถามว่าสวดมนต์แล้วหายไหม
ฮะ
อืม
มันใช่หรือเปล่า
แต่ว่างานนี้นะครับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานพิธีสวดมนต์ไล่โควิดเพื่อความเป็นสิริมงคลประเทศนะครับก็จัดขึ้นเมื่อวันที่
อืม
11 พฤษภาคมในเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
มีคุณอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ
ครับ
นะฮะและในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับเพื่อขอความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติโดยจัดการสวดมนต์พร้อมกันทั่วประเทศ
อืม
ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโควิดนะฮะและในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์ 10,000 เล่มนะฮะสำหรับพระราชทานให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อนำไปมอบให้กับวัดต่างๆที่ใช้เป็นสถานที่การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ด้วย
อืม
ซึ่งการจัดพิธีเจริญพุทธมนต์ครั้งนี้ก็เป็นไปตามมติของมหาเถรสมาคมนะครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนที่กำลังเผชิญกับวิกฤตการระบาดของโควิด
อืม
-19 ที่แพร่ระบาดในวงกว้างมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นแต่มีการตั้งคำถามมากมายอาจารย์วิโรจน์อาจารย์พิษว่าเอ้ยบทบาทของวัดไม่ใช่มีเพียงแค่เป็นแค่
นะฮะ
อืม
อืม
สถานที่สวดมนต์นะฮะเพราะว่า
นะฮะ
คือ
อยู่ดีคุณก็ไปดึงคนมารวมตัวกันเพื่อสวดมนต์แม้ว่าพระอาจจะมี
อืม
social distancing ก็ตาม
ไม่พอหรอกครับแล้วอากาศมันก็ไม่โฟลว์อะฮะ
นะฮะ ใช่
แล้ว
คือถ้า
ไหมฮะ
ก็
เทียบกับงานเนี้ย นะครับที่สำนักพุทธทำอันเนี้ยกับการพยายามที่จะปรับตัวเองและช่วยเหลือชุมชนของวัดสะพานอย่างเงี้ย
อืม
คนวัดคุณก็เห็นแล้วอะ ว่ามันเป็นยังไง
อืม
นะฮะ
นะฮะแล้วก็รัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีก็กล่าวเพิ่มเติมว่าพลเอกประยุทธ์นะฮะมีความเป็นห่วงใยสภาพจิตใจของประชาชนท่ามกลางวิกฤตซึ่งทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่นะฮะซึ่งการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั้นเป็นไปตามวิถีของชาวพุทธ
ครับ ครับ ครับ
ที่มีศาสนาพุทธเป็นศูนย์รวมจิตใจเมื่อยามทุกข์ยากอันนี้ผมไม่มีปัญหาเลยนะแต่ปัญหาของผมก็คือว่าการที่รัฐไปให้
อืม
เนี่ยพระเนี่ยเขาสวดกันเนี่ยถามหน่อยว่าหน้าที่ของรัฐเองที่ควรจะต้องทำคือจัดหาวัคซีนให้เพียงพอเนี่ย
อืม
คุณทำหรือยังวิธีการที่คุณกังวลต่อจิตใจของคนในประเทศเนี้ยมันคือการได้วัคซีนมา
อืม
คือการสร้างความมั่นใจและตอนนี้เนี่ยผมหลายๆคนเริ่มรู้สึกว่าการที่คุณออกมาพูดทุกวันว่ามาฉีดวัคซีนกันเถอะฉีดวัคซีนกันเถอะคนฉีดวัคซีนน้อยเป็นเพราะคุณกำลังเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องของวัคซีนหรือเปล่าคุณมีวัคซีนเท่าไหร่ที่คุณบอกว่าจะฉีดวัคซีนให้คนเนี่ยไฟเซอร์เข้ามาวันไหนโม
นะ ใช่ครับ
นี่
เดอร์นาเข้ามาวันไหน
ผม
สปุตนิกเข้ามาวันไหน
เอาแม้กระทั่งแอสตราเซเนกามาทันไหมมิถุนา
เดี๋ยวนะ
เออ
เนี่ย
เอาอันนี้ผมถามแบบบ้านๆที่สุดเลยทุกคนที่จองคิวอ่ะได้ฉีดหรือยังวันเนี้ย
ยังไม่ได้ฉีด
แล้วไอ้คนที่ฉีดตอนเนี้ยคือใครอ่ะ
เริ่ม ก็คือเป็นคนด่านหน้าบ้างอะไรบ้างอันนี้ต้องไปติดต่อโดยตรงกับทาง
ใช่ไหม ไม่แต่ต้องดูดีๆนะว่าคนที่ได้ฉีดอย่างเงี้ยแม้กระทั่งในหน่วยงานผมได้ฉีดแล้วเนี่ย
เออ
ไม่เกินอาทิตย์หน้าได้ฉีดกันแล้วเนี่ยก็แปลว่าคนพวกนี้ไม่ได้อยู่ในกรอบใหญ่ของรัฐที่พยายามอธิบายว่ารอบที่1คือคนเสี่ยง7กลุ่มแล้วก็คนสูงอายุนะครับ
อ่า เดี๋ยวนะฮะข้าราชการเองเนี่ยบางส่วนก็ไม่ฉีดก็เยอะนะฮะเท่าที่ผมทราบมาได้สิทธิ์แต่ก็ไม่ฉีด
ใช่แต่ว่า ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในนโยบายแรกนะ
เพราะด้วยความกังวลเรื่องอะไรกังวลเรื่องคุณภาพของวัคซีน
ใช่
ใช่
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้คุณจะออกมารณรงค์กันว่าวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่ฉีดเร็วอะไรอย่างเงี้ย
วัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่มีมันไม่ได้
ไม่ใช่นะครับ
วัคซีนที่มีเนี่ยมาคนเขาถามต่อกันมาตั้งแต่แรกว่าวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่มีเนี่ยหนึ่งยังไม่กล้าพูดนะแล้วสองคือวัคซีนที่มีเนี่ยทำไมมีได้เท่านี้
เออ เออ
ใช่ไหม
คุณภาพนะใช่ไหม
เออ
ทำไมมีได้เท่านี้แล้วก็พยายามเอางานวิจัยต่างๆมายืนยันว่าใช้ได้แต่คุณก็ต้องเห็นว่ามันใช้ได้มาเทียบกับ
เออไม่แต่ว่าแต่อีกเรื่อง อืม อืม
วัคซีนที่คนเขาต้องการได้และหลายคนมีปัญญาจะซื้อ
ครับ
คุณออกกฎหมายกัน
แต่จริงๆตามหลักนะพี่
ใช้กฎหมายกัน
ตามหลักมันควรจะต้องได้ทุกคนน่ะ
ฮะ
ใช่
ทำไมเงินภาษีของเรามันจะต้องถูกใช้ไปในการซื้อวัคซีนด้อยคุณภาพมาด้วยนี่คือคำถามของผมไง
ครับ อืม
จริง
อืม
ถามว่าก็ในเมื่อเราจ่ายภาษีแล้วแล้วขอโทษนะครับในโลกเขาก็กางราคาให้ดูว่าไฟเซอร์นี่มันก็
ครับ
ถูกกว่าไอ้ที่คุณซื้อมาฉีดเนี่ยก็มี
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง
อืม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมแล้วพอคุณจะอ้างว่า
ครับ
ก็เขาไม่ให้เขาไม่มาเขาขึ้นทะเบียนเขาไม่ขายเขาไม่มีจะขายนี่ไม่จริงเลยนะฮะ
ครับ
คุณไปดูที่ไหนใครใครก็อยากขายของและไอ้เขาเรียกว่า
ไอ้ไฟเซอร์ก็ยังพูดเลยว่าเขาพยายามติดต่อประเทศกำลัง
อืม
ใช่ไหมฮะ
พัฒนาประเทศยากจนแล้วแต่ว่าปฏิเสธเขาเอง
แล้วพี่เก๋แล้วบอกว่าไอ้มีข้อจำกัด1 2 3 4 5มันคือข้อจำกัดที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองทั้งนั้น
อืม
ซึ่งคุณสามารถทะลุทางลัดได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วถ้าคุณมั่นใจและตั้งใจที่จะเอาวัคซีนที่มีคุณภาพมาฉีดให้กับประชาชน
อืม อืมแต่เมื่อกี้เราถลายออกไปนิดหนึ่งแต่เรื่องวัดขอแตะอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะไปข่าวต่อไป
คือโอเค อ่ะ
ก็คือมีการตั้งคำถามว่าอยู่ดีเนี่ยคุณมาสวดมนต์เพื่อไล่โควิดคนพระก็มารวมตัวกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถาน พุทธศาสนาอย่างวัดเนี่ยนะคุณควรมีบทบาทมากกว่านี้ที่อาจารย์พิษแตะไปใช่ไหมครับ
อืม
อ่า
ว่าวัดสะพานคลองเตยเนี่ยโอ้โหเจ้าอาวาสที่นั่นเขาทำ
อืม อืม
โรงพยาบาลสนามทำอะไรเพียบเลยใช่ฮะ
เป็น ศูนย์พักคอยส่งต่อผู้ป่วย
อืม
ฮะ คือ
เอ๊ะไม่ได้เคยบอกนะว่าไม่ลองถ้าเกิดนั่นนะเอาวัดธรรมกายไปโรงพยาบาลสนามสิ
โอ้โห
ถ้า
ใช่ไหม
เอ้ยผมเชื่อว่าเขาพร้อมนะ
โทษนะถ้าวัดธรรมกายทำนี้เขาทำได้ดีมากเลยนะพี่ผมบอกไว้ก่อน
ผมเชื่อว่าเขาพร้อมนะเขาจะมีภาพยนตร์อีกเรื่องออกมาได้ด้วยนะ
ฮะ เลยล่ะเทมเพลปิดอะไรนะเทมพิเทล
ฮะ
เทมเทล
ไม่แน่นะเออโอ้โหญาติธงญาติธรรมเขามีพร้อม
เอ้ยผมว่าเขาน่าจะบริหารจัดการได้ดีทำเป็นเล่นไป อืม
เออ
ทำเป็นเล่น
นะ
นะ skill ในการบริหารจัดการเขาเทพนะฮะ
ทำเป็นเล่นคุณกล้าปล่อยเขาทำปะล่ะ คุณกล้าหรือเปล่า
เออ เออ
ใช่ไหมอ่ะว่ากันไปนะฮะเรื่องนี้
นะครับ แต่ว่าเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับที่วันนี้ Talking Thailand ให้ความสำคัญนั่นก็คือกรณี 11 ปีของการสลายการชุมนุมที่แยกราชประสงค์นะครับครั้งนั้นผ่านไปแล้วนะครับมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับคดีความต่างๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับเราไปสอบถามกับคุณวิญญัติชาติมนตรีทนายความสิทธิมนุษยชนคุณวิญญัติสวัสดี
นะครับ ครับ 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 ครับ
คุณหยาดสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณธีระครับสวัสดีครับท่านอาจารย์สองท่านครับ
ครับผม
ครับผมถามคุณวิญญัติครับตอนนี้ความคืบหน้าของคดีสลายการชุมนุมเป็นยังไงกันบ้างครับ
คือต้องเรียนตรงๆว่ามันยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับ
เหรอฮะ
อืม
ยังอยู่ในระหว่างที่จะว่าแช่แข็งก็ว่าได้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย คดีของ ผู้ที่เสียชีวิตที่เป็นกรณีญาติที่ดำเนินคดีไปครั้งแรกร่วมกับทาง DSI นะครับ
ครับ
ก็โดนเทคนิคทางกฎหมายเนี่ย สั่งให้หยุดหรือมองว่าการสอบสวนเนี่ยจาก DSI เป็นเรื่องที่กระทำไม่ได้หรือทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อันนี้ตั้งแต่ยุคคสชเลยป่ะฮะคุณวิญญัติฮะที่มันเกิดการแตะเบรก
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แสดงว่าในยุคของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันมีความคืบหน้าพอสมควรไหมฮะแล้วก็มาชะลอไปเมื่อ7
พอหลัง
ปีที่แล้ว
ตอนที่รัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับก็มีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะชัดเจนและเป็นรูปธรรมเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าจะเปลี่ยนมันเป็นรัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็จะมีช่วงที่รู้สึกว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้แต่พอเปลี่ยนเป็นรัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านก็มีนโยบายแล้วก็ มีการเร่งที่จะพิจารณาคดีทั้งสองฝ่ายให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าฝ่ายเสื้อแดงจะถูกดำเนินคดีฝ่ายเดียวนั้นฝ่ายรัฐก็ต้องมีการตรวจสอบการใช้อำนาจเหมือนกัน
อืม
อันนั้น DSI เขาก็เลยดำเนินการสืบสวนสอบสวนมาแล้วส่งสำนวนให้กับทางอัยการ อัยการเขาก็ตั้งคณะทำงานมาร่วมมาตลอด
อืม
นะครับจนสุดท้ายอสสในขณะนั้นเนี่ยคือท่านอรรถพลใหญ่สว่างก็มีคำสั่งฟ้อง คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพนะครับ แล้วก็มีคำสั่งฟ้องมาเนี่ยก็มีการฟ้องคดีร่วมกับญาติผู้เสียชีวิตอยู่ที่ราชปรารภ2
ครับ
คน
อืม
ก็ไปเจอที่ศาลไปไต่สวนที่ศาลอาญาศาลอาญาก็ยกฟ้องว่าการสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ก็มีการอุทธรณ์ไปยังศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืน แล้วศาลฎีกาก็ยืนอีก นะครับก็กลายเป็นว่ากระบวนการของการสอบสวนผ่าน DSI มาเนี่ย ที่ทำมาทั้งหมดในรัฐบาล ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าไป ตกลงโดยเทคนิคทางกฎหมายที่มีการตีความว่า DSI สอบสวนไม่ชอบ
อืม
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางผู้เสียชีวิตญาติผู้เสียชีวิตเองก็ไปร้องที่ปปช.ต่อ
ครับ
ครับปปช.
อืม
ก็ตีตกอีกนะครับอ้างว่าการสอบสวนที่มีพยานหลักฐานดังกล่าวเนี่ย เกิดจากฝ่ายรัฐบาลได้ใช้อำนาจ โดยมีการตั้งสอช.แล้วสอช.ก็ใช้อำนาจและกฎการใช้กำลังเป็นไปอย่างถูกต้องเหมาะสม
อืม
กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
จึงเห็นว่าเป็นการใช้อำนาจที่อยู่ในกรอบของกฎหมายก็ตกไปอีก
โอ้โห อืม
สรุปแล้วว่ากรณีของฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ย ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร
โอ้โห
ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้เข้าไปเกี่ยวข้องกรณี6 ศพวัดปทุมนะครับ ก็มีการร้องขออนุญาตอาจารย์ทั้งสองท่านยาวก่อนนะครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมได้เลยครับผม
ครับเชิญเลยครับ
ก็มีการร้องไปยัง DSI ต่ออีกครั้งหนึ่งว่าให้ดำเนินคดีกับนายทหารทั้ง8นายร่วมกับพลเรือน เหตุผลที่ว่ามีทหาร8นายเนื่องจากว่ามีปรากฏชื่อชัดเจนว่า8นายชื่ออะไรนามสกุลอะไรสังกัดจากกรมกองไหนนะครับ แล้วรวมถึงผู้ที่สั่งการไล่ลำดับไปเป็นชั้นบังคับบัญชารวมถึงรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลมาจากพลเรือน ซึ่งในความหมายก็ไม่ใช่ทหารเพียงลำพังอยู่แล้ว
ครับ
แต่ปรากฏว่า DSI ก็มีความเห็นซึ่งเป็นความเห็นที่ผมเห็นไม่เห็นด้วยอย่างมากซึ่งก็จะมีกระบวนการต่อไปนะครับ DSI มีความเห็นว่าอย่างไร DSI มีความเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นการกระทำของทหารอ้างว่าเป็นการกระทำของทหารจึงต้องส่งให้อัยการทหารเป็นผู้ พิจารณามีคำสั่ง ว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ ก็เข้าทางเลยครับเหมือนเตะบอลเข้าเลยคราวนี้ก็ไปเข้าเท้าของอัยการ
อืม อืม
ทหารอัยการทหารก็มีคำสั่งมาแบบปัจจุบันแบบเร็วมากว่า
ครับ
ไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะ หาตัวผู้กระทำความผิดเรื่องนี้ได้
อืม
นะครับมันกลายเป็นว่ามันหยุดอยู่ตรงนั้น
ฮะ ครับ
ครับทั้งหมดก็ยังมีแค่นี้
เรามีความหวังไหมคุณวิญญัติฟังดูแล้วเหมือนคนเสื้อแดงเนี่ยนะ เหมือนที่ถูกกระทำทำให้เสียชีวิตเนี่ยเหมือนจะไม่มีสิทธิอะไรในทางกฎหมายในประเทศนี้หรือเปล่าฮะที่จะตรวจสอบ
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนประตูมันปิดหมดเลยอะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับประตูที่ปิดที่อาจารย์ว่าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากกระบวนการ ยุติธรรมนั่นแหละ กระบวนการยุติธรรมที่ว่าเนี่ยผมพูดถึงโดยรวมทั้งหมดนะครับ มันมีตั้งแต่เรื่องที่ใช้กฎหมายหรือตีความกฎหมายไปในทางที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายที่ถืออำนาจรัฐ ในขณะนั้นเนี่ย จะเห็นว่ารัฐเองเนี่ย พยายามที่จะใช้อำนาจทุกวิถีทาง ในทางที่จะให้เป็นประโยชน์กับตนอันนี้ผมก็ไม่ได้กล่าวหาใครแต่ผมมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ฝ่ายเดียวที่ถูกกระทำก็คือฝ่ายคนเสื้อแดงถูกกล่าวหาถูกใส่ร้ายถูกดำเนินคดีถูกกักขังมาตลอดแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยกลับไม่ถูกดำเนินการอะไร
อืม
นะครับมันจึงกลายเป็นว่าความเหลื่อมล้ำและความไม่ยุติธรรมตรงนี้แหละคือสิ่งที่พวกเรากำลังเรียกร้องหาและกำลังรอดูว่าประเทศนี้เนี่ยจะ
อืม
อืม
มีองค์กรไหนที่จะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตและญาติผู้เสียชีวิตได้ครับ
โอ้โห
อืม
แล้วจากนี้ไปจะยังไงกันต่อครับเนี่ยดูเหมือนว่ามันตันเหลือเกินนะฮะมัน11 ปีแล้วเนี่ยฮะ
อืม
ความจริงมันต้องถูกนำมาตีแผ่กันสักทีความจริงก็ยังมีอยู่ในชุดหนึ่งแหละแต่ว่า มันต้องนำความยุติธรรมมาให้ปรากฏไงฮะ
อืม
ใช่ครับเห็นด้วยครับคือความจริงมันมีให้เราเห็นกันอยู่แล้วแล้วผมก็เชื่อว่าแม้คนที่ไม่อยู่ในสถานการณ์ขนาดนั้นเนี่ยก็คงทราบความจริงกันไปค่อนข้างที่จะเกือบทั้งหมดแล้วทั้งประเทศละ
อืม อืม
แต่สิ่งที่จะนำความจริงนั้นมาในการตรวจสอบและก็มาขึ้นศาลเพื่อที่จะพิจารณาโทษเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอายุความก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับยังมีอายุความอยู่
ครับ
ปีนี้ปีที่11ทั้งหมดอายุความ20ปีเนี่ย
อืม
อีก9ปีต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราก็ยังมีความหวังว่า ฟ้าจะเปิดหรือ สิ่งที่จะทำให้เกิดกระบวนการไต่สวนหรือตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของรัฐบาลขนาดนั้นเนี่ย
อืม
สามารถที่จะดำเนินการได้
อืม
จะผิดจะถูกก็ว่ากันแต่มันต้องมีการขึ้นศาล ว่ากันครับ
อืม
อืม
คือนี้สรุปยังไม่ได้ขึ้นศาลเลยเหรอ
หลายน้อยคดีมาก
ยังไม่ได้ขึ้นศาลเป็นเรื่องเป็นราวครับอาจารย์ครับ
อืม
ไม่เป็นเรื่องเป็นราวก็คือส่วนใหญ่มักจะถูกตีตกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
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 ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มันเป็นระบบไหมมองว่าเป็นระบบไหม คือมันมี
ผม
ระบบไม่ได้หมายความว่าเขาไปรวมตัวกันนะแต่ pattern ของการที่เขาใช้วิธีการใช้เหตุผลในการตีตกเนี่ยมันเป็นตรรกะชุดเดียวกันหมดไหม
ใช่ครับผมเห็นว่าอย่างนั้นนะครับเนื่องจากว่า
อืม
จากประสบการณ์ที่ว่าความนั้นคดีเสื้อแดงมาร่วม10
ครับ
ปีเนี่ยเราเห็นหลายๆคดีที่สำคัญนะครับ เราสะท้อนจากคดีที่เราตกเป็นจำเลยเนี่ยมันมีกระบวนการที่เกิดกระบวนการทาง ยุติธรรมเนี่ยที่เกิดขึ้นตั้งแต่มีการ เริ่มทำคดี จนไปถึงผลคำพิพากษา บางเรื่องเนี่ยจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของทหารที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมีมันค่อนข้างมากแต่ผมไม่ได้บอกว่าทหารไปทำอะไรนะครับแต่อิทธิพลของทหารที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะในยุคหลัง
อืม
มีการรัฐประหารปี57เนี่ย มันทำให้ คดีต่างๆที่ แทนที่จะได้เข้าไปสู่กระบวนการแบบที่เป็นหลักการสากลเนี่ยกลับกลายต้องถูกแช่แข็งไว้อย่างนี้นะครับ
อืม
อืม
ครับแล้วเช่นนี้เนี่ยมันทำให้ภาพของกระบวนการยุติธรรมของไทยนะครับตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ย มันถูกมองว่ามันไม่ยุติธรรมจริงหรือเปล่าครับคุณวิญญา หรือความศรัทธาที่มีต่อกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
ก็มีความเห็น ครับ คือ การมุมมองแต่ละคนก็ต่างกันนะครับแต่ผมพูดในฐานะส่วนตัวแล้วกันในฐานะนักกฎหมายเนี่ย คือมันก็เกิดความขาดความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมในหลายเรื่อง
อืม
นะครับการทำลายหลักสิทธิเสรีภาพการจำกัด การแสดงออกโดยใช้กฎความเข้มงวดต่างๆเนี่ย มันก็เหมือนเปรียบเสมือนการใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือ เพื่อให้รักษาอำนาจของฝ่ายที่มีอำนาจไว้
ครับ
แล้วตลอดจนผลของคดีหรือการไต่สวนเพื่อหาผู้กระทำความผิดในอดีตเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปแบบ วัฒนธรรมการลอยนวลก็ยังเกิดขึ้นอยู่สม่ำเสมอให้เห็นมาตลอดเวลา
อืม อืม
นี่นะครับ
อืม
อืม โอเคครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้คุณ
มันเศร้าแหละ
วิญญัติช่วยต่อสู้กันต่อไปถามอีกนิดนึงเมื่อเทียบกับคดีของเสื้อแดงกับคดีของราษฎรแล้วเนี่ยเป็นไงกันบ้างครับ
คล้ายกันครับคล้ายกันในแง่ว่า
อืม
รูปแบบแล้วการดำเนินการเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มาจากการจัดการหรือตอบโต้จากรัฐ
อืม
ทั้งหมด
อืม
เพียงแต่ว่าวิธีการตอบโต้ก็จะมีการที่แนบเนียนหรือมีการละมุนละม่อมเข้าไปอีกแบบหนึ่ง แต่ยุทธวิธีแล้วการ ดำเนินการกับฝ่ายที่เห็นต่างกับรัฐเนี่ย จะเป็นรูปแบบเดียวกัน
อืม
จากนั้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากรัฐเนี่ยก็อาจจะมีขึ้นอีกนะครับ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณคุณวิญญัติมากนะครับที่ยืนหยัดต่อสู้ให้กับทั้งคนเสื้อแดงแล้วก็ราษฎรกันมาในแบบเช่นนี้นะครับขอบพระคุณคุณวิญญัติชาติมนตรีครับทนายความ
ครับ ครับขอบคุณครับท่านครับ
จากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
มนุษยชนนะครับผม
นะฮะ
เดี๋ยว ฟังแล้วก็แบบ
คือผมว่ามันมีความพยายามในทางจิตวิทยาที่มันจะบอกว่าถ้าคุณคิดขืนสู้กับรัฐ
อืม
อืม
คุณจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย
มีราคาต้องจ่าย
ครับ
มีราคาต้องจ่ายต้องเยอะ
อืมครับ
อืมคุณจะ
ถูกไหมฮะ
ต้องจ่ายเยอะมาก
อืมครับจากฟังจากคุณวิญญัติแล้วเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นึงก่อนครับเพราะว่าใน
อืม
ครับ
ช่วงหน้าเราจะลงลึกกันนะครับถึงกรณีการมองย้อนกลับไปกับประวัติศาสตร์ 11 ปีการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงนะครับกับอาจารย์ยุกติมุกดาวิจิตรจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับจากเสื้อแดงนะครับสู่ราษฎรว่าเป็นอย่างไรนะครับสักครู่หนึ่งกลับมาใน Talking Thailand กันครับ
ร่วมสนับสนุน Voice TV ด้วยการสมัครบัตรสมาชิก Voice พบกับสิทธิประโยชน์รายการพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ซื้อสินค้าพิเศษก่อนใครในราคาสมาชิก และร่วมกิจกรรมที่ Voice TV จัดขึ้นตลอดอายุสมาชิก สมาชิก 6 เดือนราคา 899 บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition สมาชิก 1 ปี ราคาพิเศษ 1,649 บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition พร้อมแก้วน้ำราษฎรประสงค์ สมัครสมาชิกได้แล้ววันนี้ที่ shop.voicetv.co.th และติดตามรายละเอียดกิจกรรมพิเศษได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง